สวัสดี เราชื่อแบม เราเรียนอยู่ชั้นม.2 แล้ว คุณเชื่อไหมว่าในสังคมความรับผิดชอบเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ง่าย แต่สำหรับบางคนกลับมองว่าการละเลยหรือเพิกเฉยกลับทำได้ง่ายยิ่งกว่า
โอ๊ยทำไมห้องมันสกปรกแบบนี้เนี่ย เมื่อวานไม่มีใครมาทำเวรเลยเหรอ
เออใช่แบบนี้ก็แย่ดิ คงไม่พ้นพวกเราต้องทำกันเองอีกแล้ว
แค่เรื่องเล็กๆ อย่างการทำเวรก็ยังช่วยกันทำไม่ได้
เสร็จสักที
ยังไม่ได้ทำการบ้านเลยอะทำไงดี
เออไม่ได้ทำเหมือนกันเลยอะ
ยืมหน่อยนะแบม
แล้วไปแย่งของเขามาทำไมเนี่ย
เอ้า ก็ขอแล้วปะ
เอ้า
เรายังไม่ทันได้อนุญาตเลยนะ
ดูสิ แค่งานของตัวเองยังไม่ทำเองเลย
คาปิบาร่าน่ารักไหม
น่ารักดีนะ
ป้าไปกันเถอะ
เอ้าแล้วไม่ทิ้งขยะเหรอ
เดี๋ยวมาบ้านก็มาเก็บ
เรื่องทิ้งขยะก็เหมือนกัน แค่หยิบขยะของตัวเองไปทิ้ง มันยากตรงไหน
ใครสูบบุหรี่แถวนี้เนี่ย
อ้าว มองอะไรน้อง ไม่เคยเห็นกูสูบบุหรี่เหรอ มองอยู่ได้ โอ้
เนี่ย อย่างงี้ สูบบุหรี่ในที่สาธารณะ ที่ให้สูบก็มี
เฮ้ย หัดดูรถซะบ้าง อย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ ดูรถด้วย
ดูสิ ห่วงแต่ความสบายของตัวเอง แล้วมาเดือดร้อนคนอื่นเนี่ยนะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้สังคมของเราเป็นอย่างไร มันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยก็ได้ ถ้าเราทุกคนต่างมีความรับผิดชอบต่อกันและกัน